ทำไมที่การที่เราคุยเรื่อง AEC เนี่ยทำไมภาครัฐเองเนี่ยเพิ่งมาขยับตอนหลังๆนะครับ เขาบอกว่าโลกหมุนเวียนตลอดเวลานะครับเรามีความสุขกันทุกวินาทีหรือเปล่าตอนนี้ แต่ความสุขของผม ปนเปื้อนอยู่ในความทุกข์เนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องคิดว่าเราต้องมีความสุขทุกวินาทีนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยนะฮะโลกหมุนเวียนไม่หยุดนิ่งครับแล้วก็คุณเองเนี่ยนะครับจะต้องมีการปรับตัวสู่การแข่งขันหรือปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมการใหม่ๆอย่างไรนะครับ แล้วนะฮะ แล้วนะครับ โต๊ะ10ตัวโต๊ะตัวนี้นะครับเห็นไหมครับอย่างน้อยคือกำลังมีแนวความคิดกันว่า เราจะมีส่วนร่วมในประชาคมอย่างไรใน10ประเทศนี้ นะครับสมมุติว่า10ท่านเนี่ยเป็นผู้นำของแต่ละประเทศกำลังปรึกษาหารือไม่ใช่กำลังที่จะแบ่งเค้กนะครับกำลังปรึกษาหารือว่าถ้าเกิดจะมีมุมมองในการบริหารจัดการเรื่องทิศทางการบริหารคนเนี่ย แล้วก็กระบวนการในการศึกษาเนี่ยนะครับ เขาจะจูว่าอะไร ในเมื่อทุกท่านตอนนี้เองเนี่ยเป็นนักพัฒนาทุนมนุษย์ผมเชื่อว่าทุกท่านนั้นจะต้องมีบทบาทเรื่องของกระบวนการการถ่ายทอดกับการศึกษาด้วย ตรงนี้แหละครับที่เรื่องใหญ่มากผมเลยจะขอจู่หัวหลักไปที่เรื่องการศึกษากับกระบวนการการพัฒนาคนหลักๆนะครับเอาละครับเอกสารบางส่วนนะครับมีแล้วที่ไม่ต้องจดนะครับแต่ที่ไม่มีเนี่ยจะมีอยู่ประมาณอีกประมาณ 40% นะครับ บทสรุปที่สรุปได้นะครับจากการทำวิจัยกับการทำสำรวจเนี่ยนะครับก็บอกว่าการเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันทุกเวทีเนี่ยต้องพัฒนาและเริ่มต้นที่การพัฒนาคน ควบคู่กับการพัฒนาองค์การนะครับการสร้างและการพัฒนาทีมงานคุณภาพต้องมีเป้าหมายเดียวกันมุ่งปฏิบัติมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์นะครับทั้งปริมาณงานคุณภาพงานและคุณภาพชีวิตด้วย เห็นไหมครับว่าผมเพิ่มคำว่าจิตอาสามาตอนหลังหลังจากเกิดปัญหาที่ผ่านมาปีที่แล้ว เราไม่เคยเห็นนะครับว่า บนถนนสามารถมีเรือวิ่งได้ บนทางด่วนมีรถถังข้ามไปเพื่อเอารถถังไปจอดที่ชลบุรีได้ ผมก็ไม่เคยเห็น แล้วก็ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าสนามบินดอนเมืองนั้นมีปริมาณน้ำประมาณ2 เมตรกว่าเกือบท่วมเครื่องบิน ผมเชื่อว่าอีกรอบหน้า10 ปีเราคงไม่เจอ ครั้งแรกที่จำได้ไหมครับว่าน้ำท่วมกรุงเทพครั้งแรกเมื่อไหร่ เมื่อปี 2485 แล้วช่วงที่เราบอกว่า 2,530 กว่าเนี่ยผมว่าปี 85 กับปี 54 ที่ผ่านมา 54 น่าจะ มากกว่าในแง่ของวิกฤตเศรษฐกิจภาพรวมทั้งหมด ผมเป็นผู้บริหารให้กับโครงการสสสในจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมปทุมธานี ปทุมธานีมีบริษัทที่อยู่ในฐานรายชื่อสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมประมาณ 3,029 บริษัท ท่านเชื่อไหมครับว่า องค์การที่จมน้ำไปมีอยู่ประมาณ 85% และ 85% ตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นองค์การ SME ผมจะไม่รวมของคุณก่อการที่อยู่โตชิบ้านะครับจริงๆสภาอุตสาหกรรมปทุมธานีก็อยู่หน้านิคมอุตสาหกรรมบางกะดี ใน5การนิคมจะทั่วหมด นะครับเราไล่ตั้งแต่นู่นเลยสหรัฐก็คืออยุธยาเลยไล่มาถึงไฮเทคเลยมาจนถึงปทุมธานี เราแก้วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนั้นเนี่ยลำบากมากแต่เห็นจิตอาสาตัวนี้นะครับเลยเอามาผูกพันไว้ หลายคนบอกว่าจิตอาสามันคือกระบวนการของความคิดกับการจิตอาสาโดยหวังผลกำไร แต่จิตอาสาโดยแท้จริงเนี่ยนะครับไม่ต้องมีผลกำไรครับ แล้วนะครับก็เห็นฉากที่น่าสนใจใน HR เห็นฉากความเห็นแก่ตัวเห็นฉากการที่บางท่านเนี่ยให้ความช่วยเหลือต่อกันและกันแม้แต่สุนัขนะครับ จะเห็นว่ารายการบางรายการจะถ่ายทำสุนัขนะฮะไม่มีอาหารจะทานที่เป็นต้นอันนี้ก็เป็นมุมมองที่เราสามารถเอาเชื่อมโยงกับเรื่องของจิตอาสาได้ ในรายการเราก็ไปทำเนี่ยมาประมาณสักเกือบ100 ตอนนะครับ เห็นไหมครับว่าทำไมเราถึงบอกว่าในเมื่อเรามีบุคลากรเรามีลูกค้าเรามีผู้ถือหุ้นเรามีพนักงานเรามีสังคมเรามีประเทศและต่อไปเรามีประชาคมเขาเรียกเป็นประชาสังคมสากล ที่จริงแล้วเรามีอยู่แล้วแต่เราอาจจะจำกัด นะฮะบทการเขียนการเรียบเรียงไม่ถูกเท่านั้นเองนะครับเอาละครับ ผมมีความเชื่อเรื่องนี้ แล้วเราคิดนะครับว่าในองค์การสถานประกอบการใด นะครับไม่มีฝ่ายสรรหาไหมครับ ในองค์การใดครับไม่มีฝ่าย ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรครับ ทุกองค์กรต้องมีการรีคูดมีการวางแผนมีการสัมภาษณ์ถูกไหมครับ บุคลากรโดยเฉพาะพนักงานที่จบใหม่นักศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาไม่ได้มีความรู้ ในแง่ของการทำงานเลยการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานไม่รู้เลย ตอนนี้เองเนี่ยเราก็ไปเขียนหลักสูตรในสถาบันการศึกษาหลายแห่ง เราจะพยายามบอกว่าถ้าเกิดจะเชิญเราไปทำงานนะฮะอย่าเชิญเราไปแค่ปฐมนิเทศนะครับ หรือไปปัจฉิมนิเทศนะคือก่อนและหลังก็จบเลย จริงๆแล้วเนี่ยทุกท่านคงทราบดีนะครับสมัยก่อนเราจะมีโครงการโรงงาน มีโครงการระบบทวิภาคีโดยการจองกลุ่มนักศึกษาอาทิเช่นผมพูดได้เลยนะขอชื่นชมโตโยต้า นะครับสถาบันปัญญาภิวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับโครงการโรงงานโรงเรียนผมขอชื่นชมอดีตเลยฮะกลุ่มแคเตอร์ BMW บริษัทไทตามุชิอิเล็กทริกคอร์ปอเรชั่นอย่างเงี้ยนะครับก็ทำโครงการโรงเรียนและมีการเปรียบเทียบมีการเปรียบเทียบวุฒิบัตรเลยนะฮะ ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาแต่เมื่อไหร่แล้วแต่อบรมแล้วปุ๊บเมื่อผ่านหลักเกณฑ์แล้วสามารถเทียบเท่าคุณสมบัติตาม ranking ตำแหน่งงานพร้อมปรับค่าจ้าง อันนี้ก็เรียกว่า